ใครกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือตรงนี้เลยครับ Over Top Up รับเติมเกมราคาถูกกระดกปลอดภัยไร้ปัญหา refund มากวนใจแน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี สอง โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวัน ทางร้านก็มีบริการ โปรโมชั่นที่ สอง เติมแบบ ยู ไอ ดี ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจ สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ Facebook ไลน์ แอดหรือเติมด้วยตัวเองบนเว็บไซต์ Over Top Up ได้เลยครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิป มีอะไรเพิ่มมาบ้าง โอ้โห ทุกคนใช้คำว่ามีโหมดที่หลายๆคนเล่นเยอะมากเลยนะ ตอนแรกผมคิดว่าแต่ละคนจะไม่สนใจซะอีกนะครับ ทุกคนดูดิ ห้าหมื่น หกหมื่น โอ้ย ผมว่าก็ไม่แย่นะ เราลองไปหาโหมดสนุกๆเล่นดีกว่าทุกคนมา มาแล้วมา ใครเสิร์ฟวะ เฮ้ย เดี๋ยว ไว้ออก เออ ได้อยู่ ออกปะวะ เสิร์ฟมาดิ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกเพื่อนออก ไป เสิร์ฟไปก่อน เอ๊ะ สวยงามก็ยังละ เสิร์ฟผิด นี่ไง ปึ๊บ yeah มันเสิร์ฟอย่างนี้ทุกคน มันเสิร์ฟแบบบอลดีว่ะ เฮ้ย อ๋อ เบี้ยว บาย อืม เฮ้ยอะ ตีไปไหนวะ <laughs> มันเป็นเทนนิสทุกคนมันต้องโยนแล้วตีใช่ไหม มาดิ อึ๊บ ว้าว โถ่เอ้ย คนมันคุมยากมากเลยอะ อึ๊บ นี่ไง <laughs> เนี่ย เสือเอาแต้มเว้ย นี่ไง ตีเร็ว <laughs> ตีเร็วไปหน่อย ฮึบ ไม่โดน <laughs> เสิร์ฟกินแต้มไปอย่างเดียว เฮ้ย โถ่เอ้ย ตีโก้โต้ไม่ได้ หมดแล้ววะเนี่ย เออ นี่ไง <laughs> เออ มา พร้อม พร้อม มาดิ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ตีสวน เฮ้ย ผมสวนได้ เอา ผมสวนได้เมื่อกี้นี้ แม่งตีแยกลูกเฉย อ้าว ได้เว้ยทุกคน มันตีออก มันตีออก ตีออกครับเพื่อน เฮ้อนี่โดดตีด้วย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยมันสวนคืนว่ะ ไอหมอนี่มันเริ่มเล่นเป็น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ศึกนี้เอ้ยออกเพื่อนเท่าทีนะ ใครออกวะ มินเราอะเขาออก เฮ้ย มันเริ่มเล่นเป็นหมดทุกคนทำไงดีวะ ชิบหายทุกคน ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ใช้ท่าอะไรกูนักหนาเนี่ยเฮ้ยมองแล้วไม่เห็นแล้วเนี่ย นี่ไง เฮ้ย เราตามมันอยู่หนึ่งคะแนนทุกคน เอาว่ะสิบเก้าเท่าสิบเก้าเท่า โอ้ที่สองทุกคนแพ้มันน่ะ มันแถวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบสองสามสิบสี่ เกินแล้วปะ หรือมันดีเลยก็ไม่รู้ทุกคน อ๋อนั่นเป็นลูกไฟนะครับ เดี๋ยวเพื่อนเร็ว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  มันจะกินได้ยังไงวะ อ๋อพุ่งชนพุ่งชน เอาติด <laughs> ดักกบกบตาย ช่วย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  ไม่มีกี่เวก็ไม่แน่ใจทุกคนนะ เหลือสองสู้อีกเลยสองตัวปะ โอ้แต่อันนี้อ่ะแถวนี้โคตรดีเลย วนเปลี่ยนกับฝั่งศัตรูทุกคน เว็บที่สาม โอ้โห ก็คือถ้าเกิดว่าตั้งได้ทุกคนนะ ตั้งป้อมยาวๆได้เลยอ่ะ ขอตั้งมั่งดิ ไม่ไม่ไม่ตั้งเอา damage ตั้งเอา damage <laughs> อุ้ยเริ่มใหญ่เริ่มโต โอ้โหทุกคนยิงแรงมากเลยอะ เรียบร้อยว่ะ บล็อกตำนานบล็อกทอง บล็อกเทพนิยายใช้เงินเยนในการซื้อ อ๋อมาต่อ คุ้นๆเหมือน Bed War ทุกคนใน Minecraft อะ Bed War <laughs> เออมันคือ Bed War ทุกคน เฮ้ย ยิงได้ว่ะ อ่ะสามแค่เดินมาปะอ๋อ แค่เดินมาวาง โอเค แล้วแค่เดินตกไป <laughs> อืมมันจะไปเอาของ มันจะไปเอาของ อ๋อ ฝั่งก็ทำลายฝั่งเรา ฝั่งเราก็ต้องทำลายฝั่งเขา โอเค นี่ไง ร่วง <laughs> เฮ้ย เราจะมาง่ายๆไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย ข้างๆมาว่ะ ลองตัดสะพานข้างหน้า <laughs> ตัดข้างหลัง <laughs> ค่อยๆต่อ ค่อยๆต่อ นี่เรา เรากันไกลทุกคนเราตัดข้างหลัง อืม สมบัติต้องเป็นของฉันเพื่อน เออ ไอเหลี่ยมนี่มันใคร อืม <laughs> เห็นคนนั่งชอบวิ่งตกอะทำไมวะ เออเล็งให้แม่นๆนะเพื่อน นี่ นี่ ฝั่งขวามาแล้วว่ะ ว่ามันมีมันมาคนมันมีคนมาทางฝั่งผมว่ะ เดี๋ยวเล็งรอเลย โอเคเราได้ทุกคนเราได้แล้ว ชนะปะ เย้ อ๋อ ถึงก่อนก็ชนะเลย เฮ้ย นี่มันอยู่ทุกคนหนุกอยู่นะว่าไป ฉันใช่ไหม ไอ้ <laughs> ฉันเอง ฟัน ฟัน เออ มีคนมาไล่ฟันแล้วด้วย <laughs> โอ้ย ใครมาตามตูดวะ เจ๊ จะตายแล้วเจ๊ โอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ย ไม่มี ไม่มี มีแต่หุ่น มีแต่หุ่น ว้า <laughs> ไม่เนียนเหรอ <laughs> อะไรวะ ว่าเอ้ย มันไม่เนียนหรอ ห้าประตูก่อน โอเค นี่ดีกว่าแช่แข็งทุกคน กับแพงหิน โอ๊ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวกูเลือกบัฟอยู่เพื่อน โอ้ย เดี๋ยว ให้กูได้ขยับก็ ไอ้ไม่ได้ ฟุตบอลเล่นยี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวมึงโปปะเนี่ย โอ้ย มึงโปปะเนี่ย มึงโปเหรอมึงโปเหรอ ฟุตบอลเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวมึงใครดิเดี๋ยวมึงใครก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ย ทีมแดงมึงเล่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน โอ้โอ้โหโอ้ ประตู ประตู ใครสร้างโหมดอยู่วะทุกคน อีลุงตุงนังใช่ไหมเลย เฮ้ยเดี๋ยว มึงพวกมึงชำนาญกันได้เหรอ นี่ไง นี่ โอ้โห มีส่งบอล มันมีส่งบอลทุกคน โอ้ย โอ้ยมันมีส่งบอลเออไม่เข้าเด้อไม่เข้าเด้อไม่เข้าเด้อไม่เข้าไม่เข้าเด้อ ไม่เข้าเด้อไม่เข้าเด้อ โอ้ย อืม เฮ้ยเดี๋ยวมึงเหนียวจังวะ น้ำจืด เปิดกล่องเก็บมีด โต๊ะเครื่องมือ ผมมีอะไร ผมแบกอะไรติดหลังมาด้วยคืออะไรวะ ของเต็มเหรอ เฮ้ย น้ำกิน ขุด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  อ๋อขุดทิ้งไปเลยว่างั้นเถอะ นี่หมวกนิรภัยเหรอเนี่ย ไปเก็บไม้เก็บไม้เก็บไม้ อุ้ยข้ามฟากว่ะทุกคน เอ้ยเอาว่ะ ลาก่อนนะเจ้าบอลลูนฉันจะออกทะเลแล้วไม่ใช่ สวัสดีจ้า นี่ไง เอ้ยได้เนื้ออยู่ได้เนื้อไหม เฮ้ยเห็ดต้องเก็บทุกคนของกินได้นะ เฮ้ยช่วยด้วย อย่าปั่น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  อย่า ออกกันทางกัน ไปไหนอะเดี๋ยวน้องน้องน้องใจเย็น ตบเบาๆโอ๊ยอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าตามใจฝั่งจะเห็นถ้ำ อ๋อน้องจะพาเราไปไหนตอบแทนคุณเหรอ อ๋อพี่สาว อ่า บทพูด เอ็น พี ซี สำคัญต่อในเรื่องเอาว่ะ เกาะนี้ถูกผนึกไว้แล้วมีเพียงการใช้อาหารและรสเอาใจเทพเจ้าของเกาะนี้อะไรอย่างนั้นนะครับถึงออกไปได้ได้เลยอ้าวเทพเจ้าจากไปแล้วด้วยเวรกรรมเก็บก้อนหินและไม้มาให้มากขึ้นเรามาสร้างครัวกันเถอะหาไม้ต้องหาไม้ งี้ปะ ได้ไม้ไหม ไม่มีโอ๊ยได้มาหกว่ะ อ่ามาตัดหมดปุ๊บได้เพิ่มไหม อ่าหกเหมือนเดิม หมายทุกคน ผมเก็บเดี๋ยวผมกินว่าเนี่ย เฮ้ยอะไรอะศาลเจ้าไปไม่ได้ นี่หลังเกาะ เดี๋ยวต้องกลับไปเอาที่มันตัดไม้ได้ปะ แซลมอนซาชิมิมา เฮ้ยน่าเข้าได้เมจได้ด้วยว่ะทุกคน <laughs> ติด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  เอาว่ะทุกคนมันมี ยู ไอ ความอิ่มด้วยนะ เฮ้ยถ้าเกาดีๆหน่อยผมว่าเกมเอาชีวิตรอดที่จะทำได้ไม่ยากทุกคน ต้องออกแบบหลายๆอย่างใหม่หมดนะฮะไดลง ไดอะล็อก การวางพวกสิ่งปลูกสร้างอะไรเงี้ย เอ้า เฮ้ยแจ๋ว เพื่อการเอาตัวรอด นี่เป็นไงทุกคน ปลูกข้าวอ่ะ ข้าวหมด ผมว่าแร่น่าสนใจทุกคนแร่น่าสนใจ ผมติดตั้งอีเตอร์ได้ยัง ขนมปังกรุบกรอบอะไรวะ ไก่หอมดง เดี๋ยว ขนมปังอะไรวะ มีมูลค่าบอกไว้ทุกคน ขนมปัง อะไรวะเนี่ย ทำเพื่อมือ แปลกดีแฮะทุกคน โอเค ผมว่าน่าจะประมาณนี้ทุกคน เอาจริงโดยรวมมันก็เป็นอะไรที่มันแบบ อืม ใช้คำว่าเกมมันยังไม่หลากหลายขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งมาเนาะ แล้วอย่างมันเลยอาจจะแบบ อ่า ยังต้องใช้เวลาอีกนิดนึง ผมว่าผมน่าจะยังไม่เล่นครบทุกเกมด้วยซ้ำนะทุกคนนะ เอ่อ เวลาที่มีการสร้างเกมอะไรใหม่ๆขึ้นมา ผู้เล่นไม่รู้ทุกคนว่าควรจะเล่นอะไรแบบไหน อยากจะให้มันลำบากหน่อยทุกคน ใช่ มันเป็นการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะฮะ เป็นเหมือนแมปใหม่แบบหนึ่งที่มีวิธีการเล่นที่ต่างออกไป แต่ที่ผมสงสัยคือ ผมว่ามันเป็นการแปลภาษาแบบใช้ เอ ไอ ในการแปลทุกคน น่าจะมาจากจีนจะเป็นส่วนใหญ่ผมว่านะ ส่วนของคนไทยผมไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรนะ แบบคน คนไทยทำเกมไหนก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่ถ้าดูจากตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นการทำมาแบบแปลภาษามาอะไรอย่างนั้นนะครับ ดูดิเกมยังไม่เยอะเท่าไหร่ทุกคน เกมมีประมาณหนึ่ง ไม่เยอะมาก ไม่เยอะมาก แต่ที่แน่ๆคือเราได้แน่นอนทุกคนนี่ ได้หมวกฟรี เลือกชุดฟรีเหรอ รองเท้าดีกว่า นี่ ได้ท่ามาเพิ่มทุกคน วันนี้ก็ได้อยู่นะ สนิกเกอร์สีขาว เดี๋ยวต้องไปคราฟเอา <laughs> โอเค วันนี้ประมาณนี้ทุกคน อันนี้คือพามาดูพวก gameplay ต่างๆนะครับ ว่าหลังจากที่ผ่านไป หนึ่ง วันหรือ สอง วันเนี่ย เกมประมาณไหนทุกคน โดยรวมแล้วนะ ยังมีเกมใหม่ๆ ไม่เยอะเท่าไหร่ทุกคน เนื่องจากระบบมันยังใหม่มากๆนะครับ เชื่อว่าผู้เล่นที่เขาสนใจเนี่ย ก็คง แล้วก็ด้วยความที่มันยังใหม่ ผมคิดว่าน่าจะต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ กว่าผู้เล่นเขาจะปรับตัวแล้วก็เล็งเห็นว่าไอ้โหมดนี้มันก็น่ามาเล่นนะอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่โดยรวมผมชอบนะ พวกมินิเกมต่างๆนะฮะ โอเค ประมาณนี้ทุกคน และก่อนจากกันไปนะครับ ใครกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือดี แนะนำนี่เลยครับ Over Top Up ร้านเติมเกมราคาถูกกว่าปลอดภัยรับปัญหา refund มากวนใจแน่นอน ทางร้านบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับ ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ หรือเติมตัวเองผ่านเว็บไซต์เลยครับที่อยู่ใต้คลิป ขอบคุณมากเลยครับที่ดูจนจบไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Take care และสุขภาพด้วยนะครับ